วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับแต่ว่าข่าวคราวอาจจะเงียบไปนิดนึงเพราะว่าดันมีทีมไทยลีกเหลือรอดมาเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับความน่าสนใจข่าวคราวมันก็เลยเงียบไปหน่อยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วฟุตบอลเนี้ยรายการเนี้ยมันก็มีพลิกล็อกอยู่เป็นประจำนะครับไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้เป็นบอลน็อกเอาท์ทีมแชมป์จะได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับมันก็เลยยังมีความเข้มข้นอยู่วันนี้เตะกันสองสนามนะครับเล่นที่สนามกลางกันทั้งสองคู่นะครับคู่แรกที่ดราก้อนโซลาปาร์คราชบุรีนะครับหกโมงเย็นครับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีทีมในไทยลีกสองจะพบกับสมุทรสาครซิตี้ทีมจากไทยลีกสามนะครับทั้งสองทีมผลงานในลีกก็ไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะครับดราก้อนปทุมวันของโค้ชสมชายมากมูลเนี่ยไม่ได้ลุ้นเพลย์ออฟอะไรแต่ว่าก็ไม่ต้องหนีตกชั้นนะครับตัวผู้เล่นก็มีอย่างเจฟเฟอร์สันอย่างอัธชาระหงทองผู้ได้เป็นตัวหลักซึ่งวันนี้ก็ลงกันได้ครบนะครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นติดโทษแบนขณะที่สมุทรสาครนะครับพวกเขาก็มีนักเตะที่เคยผ่านระดับไทยลีกอย่างรัชพลนาวันโนนำทัพนะครับนักเตะอย่างปฏิภาณปิ่นเสริมสุดศรีคาร์ลอสซันโตสพวกนี้ก็เป็นกำลังสำคัญมีโค้ชใหญ่ดิดวงคุมทีมอยู่นะครับก็ในรอบที่แล้วเนี่ยพวกเขาน็อกบางกอก เอฟ ซี แชมป์ไทยลีกสามมาได้นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาวันนี้มาเจอกันนะครับเล่นกันที่สนามกลางที่ราชบุรีเนี่ยความได้เปรียบเสียเปรียบก็ถือว่าไม่เยอะไทยลีกสองนะครับดราก้อนปทุมวันอยู่ไทยลีกสองดูชื่อชั้นดีกว่าแต่ว่าผมว่าสมุทรสาครเองก็ไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าคู่นี้สมุทรสมุทรสาครสู้ได้นะครับเผลอๆเก้าสิบนาทีไม่จบแล้วก็อาจจะยื้อไปจนถึงต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษก็มีความเป็นไปได้ผมบอกว่าสมุทรสาครสู้ได้ครับเก้าสิบนาทีไม่แพ้ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับทีมหนึ่งเดียวจากไทยลีกหนึ่งจะพบกับอุดรยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็จะไปเล่นกันที่สนามชลบุรี ยู ที เอ Stadium นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับแน่นอน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็เหนือกว่าอยู่แล้วเพราะอยู่ในไทยลีกหนึ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยจุดสำคัญมันก็คือว่าโควต้านักเตะต่างชาติมันจะลงได้แค่สามคนจบเลยนะครับเพราะว่าเจอทีมลีกรองกว่าก็คือไทยลีกสามแต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับอยู่ที่วันนี้โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานจะเลือกตัวผู้เล่นยังไงนะครับวิลเลียนมอต้านะครับวันเดอร์หลุยเอเวอร์ตันนะครับมามุชเอต้องเลือกเอาว่าจะเอาใครนะครับก็ ใครลงผมว่ามันก็ยังเหนือกว่านะเพราะตัวไทยก็สมบูรณ์นะครับวีระเทพป้อมพันธ์ปกเกล้าอนันต์อะไรพวกนี้นะครับแม้ว่าจะมีปฏิวัติคำไหมมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่โดยรวมก็ก็ยังดีดูดีกว่าอุดรยูไนเต็ดนะครับซึ่งอุดรยูไนเต็ดเองเนี่ยก็รอบที่แล้วเอาชนะชลบุรีมาในการดวลจุดโทษเขาเป็นทีมในเครือของหนองบัวพิชยะนั่นแหละพูดกันอย่างนั้นก็จะเป็นผู้เล่นชุดรองลงมาซึ่งก็เล่นกันมานานนะครับนักเตะหลายคนก็คุ้นอาจจะพอคุ้นชื่อกันบ้างอย่างอันเดคูตินโญ่นะครับหรือว่าจะเป็นพวก รักพงชูเมืองอะไรพวกนี้ซึ่งก็ในระดับลีกรองถือว่าโอเคแต่ว่ามาเจอกับทีมในระดับไทยลีกหนึ่งผมว่ารอดยากนะครับวันนี้เนี่ยไม่น่าจะมีพลิกล็อกอะไรครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดความหวังกับแชมป์ไทยลีกอ่ะมันเหลือน้อยเต็มทีแทบจะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นพวกเขาลุ้นถ้วยใบนี้ได้ใบเดียวนะครับก็ไม่น่าพลาดถ้าพลาดนี่ผมว่าก็คงอยู่กันลำบากฟันธงครับไม่มีพลิกล็อกแน่นอนคู่นี้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดน่าจะเข้าป้ายคว้าชัยได้เกมจบในเก้าสิบนาทีแล้วก็น่าจะยิงขาดด้วยฟันธงแบงค็อกเอาชนะอุดรยูไนเต็ดได้นะครับก็รอลุ้นกันสองคู่วันนี้นะครับคิดว่าไม่น่ามีพลิกล็อกนะแต่ว่าไม่มีพลิกล็อกก็ไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าสมุทรสาครสู้ได้อยู่ในลีกรองก็ลุ้นแล้วกันสมุทรสาครกับแบงค็อกวันนี้ครับ